ไปเบิ่งอีกหนึ่งโครงการดีๆครับที่ทางจังหวัดยโสธรนี่ได้เปิดโครงการท่องเที่ยวชุมชนบ้านท่าเยี่ยม D HOPE นะครับสมอาสัมผัสเสน่ห์ท้องถิ่นพร้อมลงมือเฮ็ดสร้างรายได้ให้กับชุมชนครับ ที่บ้านท่าเยี่ยมตำบลเคืองข้ามอำเภอเมืองยโสธรโดยมีนายสมชัยบุรณะปลัดจังหวัดยโสธรเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนกิจกรรมหลักส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์กิจกรรมที่สองจัดกิจกรรมนะครับส่งเสริมการเรียนรู้นักท่องเที่ยวลงมือเฮ็ดนะครับที่หวังให้พี่น้องนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ชุมและก็ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และก็เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยมีคณะหัวหน้าส่วนราชการผู้ประกอบการผู้นำชุมชนนะครับและกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างอบอุ่น ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็สามารถเรียนรู้และก็ลงมือเฮ็ดได้ฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายเป็นการสัมผัสกับประสบการณ์การท่องเที่ยวในมุมที่บ่คือไผที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยโสธรองค์การบริหารส่วนตำบลเคืองคำอำเภอเมืองยโสธรมีเป้าหมายที่จะเปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่มาเยือนได้สัมผัสกับเสน่ห์และก็อัตลักษณ์ของชุมชนพร้อมกับลงมือเฮ็ดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ซึ่งบ่เพียงแต่นักท่องเที่ยวนะครับที่จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆความรู้ใหม่ๆแล้วยังเป็นการซอยพัฒนาผลิตภัณฑ์และก็อาชีพของคนในท้องถิ่นในอีกหนึ่งทางซึ่งก็เป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนที่เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากที่มีความมั่นคงและก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่สามารถพึ่งพาเจ้าของได้อย่างยั่งยืนนั่นเองครับ